หลายคนบ่เคยกอดพ่อกอดแม่กอดแต่ผัวอย่างเดียว ความรักจากแม่บอกแก่ผู้สาวยุคใหม่ พัดหอดบอกลายมีใจผู้บ่าวสน้อย บ่หูจักอายลืมเลยจารีตผิดน้อยเอาผัวแต่น้อยปล่อยตัวหัวแล้วบ่แม่ ยุคสมัยนี้สังคมออนไลน์ระบาดส่งข้อความรักทั้งเฟซไปพ่อหน้าแฟนเสียงหน้าวงเก่ารีสอร์ทที่เป็นไปตามแผน ผู้ยิ่งเลือแสนเล่นบ้าบ่ใจไทยของ พากันจองห้องบ่เคยพ่อหมอปางคอใหญ่ กอดได้ต้องไปกอดผู้ชายแดงจริงๆบอกจะไปแทงทิ้งขึ้นรถเอาแล้วก็ซ่อนให้เขาจับเขาทำให้เขานำแนวอดก็ได้ เมื่อแม่เขาว่าลูกหัวบอกว่าหน้าเบื่อ อย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าพาเฮ็ดพาทำ มันสิเป็นกันโตไปหอดลูกเก่าเราซื้อ บัดยามเขาถึงพ่อบ่มีพ่อไผสิจุนเจือ สองในหมักเรือมันยังสิได้เรียนจบสาก่อน โยกงามๆหน่อยโยกงามๆหน่อยแล้ว เอาฝั่งนี้โยกแล้ว กอดแม่ต้องไปกอดผู้ชายแน่จริงๆบอกเคยแม่ทิ้งขึ้นรถก็แล้วซ่อนหายเขาจับเขาทำให้เขานำแนวอดบ่ได้ เมื่อแม่เขาว่าลูกหัวบอกว่าหน้าเบื่อ อย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าพาเฮ็ดพาทำ มันสิเป็นกันโตไปหอดลูกเก่าเราซื้อ บัดยามเขาถึงพ่อบ่มีพ่อไผสิจุนจือ สองในหมากเกลือมันยังสิได้เรียนจบสาก่อนเป็นอุทาหรณ์กลับมากอดแม่ ยังบ่ทันสาย หมอลำหมอลำพี่น้อง ฝากกดเพลงกันทอดครับ ดวงใจเอ๋ยทำไมเลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยใจเอ่ยนั้นภาพติดตาบอกภาพที่ดวง ไม่นานก็พลันลืมแสนแสนว่าตั้งใจดีพรุ่งนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่ก็แล้วนะ กับวันลืมเขา เลือดเข้าตา มือตายมาคิดไปได้ หน่อยเดียว เอา พอไปพอไป ไม่ได้เพียงแต่ใจบอกว่าเราหลังสุขมก็คือลูกกินเขาว่าคือเพื่อนอาบ้านมาเป็นยังไม่มาหวังเพียงแต่ว่าทำละมาเรื่องมาสุดโอยสักเมื่อน้อยเรามีคู่นักแต่ว่าเขาลืมบ่ได้ที่มาหน่อยาหัวในความเมตตาเธอจะรักมากที่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะเสื้อลายยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยนะซุ่มบ่มีหัวยิ้มหน่อยนะ อยากจะเรียกตัดอะไรไม่ตรี เธอคือแก้วที่ประดับชีวิตขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน ราบาริมาไอ้มาโอราบาริมาไอ้มาโอมาว่าขอใจไม่ใจต้องให้กินใจต้องไอ้ว่าโอพี่ว่าสนนั้นเอาคนละเขาว่าเป็นแดงตัวนี้บอกคุณบอกเสียงปากที่ว่าตกกันให้ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงน้อง
ช่วยครับ
เครดิตให้บอสโจเลยครับ
ขออนุญาต
บังเขา กอดนา
คนโสดไม่มีคู่ชูมือเลยจ้า ผู้ใดว่าท่านได้ฟังครับขอไปฟังได้เลยครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนมองเป็นไอครับต้นฉบับลุงโจครับพี่เพชรสานันครับ เดี๋ยวรอฟังครับวันที่17นี้ เวอร์ชันของแม่นครับ
ยืนเมาแล้วยังยืนเมาแล้วยังฟังนี่นะ
ห้องซอยกันครับ
เอาซ้ำ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย มือเจ้าผูกแขนบองทันได้ยืนห้องไห้น้ำตา พังนา ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนไม่ไกลกอดขวดเหล้าขาว
ไฟส่องตาเขามองไม่เห็น
ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา
ใช่ใช่ ตัวเนี้ยมันส่องขึ้นพอดี
บังเขา กอดนา
ใจ แม่นเขา อายได้ยืน
อืม
บังเขา กอดนา
เห็นแล้วนะ
เสียงเสียงเสียง สุดยอดครับฝากไว้น้ำครับ
ครับผม ก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอายนะครับฉบับของแมนมณีวันนะครับวันที่17สีฮอดนี่เนาะ
17 9 โมงเช้า
นะครับ 17สีฮอดนะฝากกับทีมงานของสาวหน่อยของเฮานะครับซอยแช่ซอยเชียร์ซอยให้กำลังใจแมนมณีวันพร้อมทีมงานของสาวหน่อยเพชรบันแพงพร้อมด้วยบอสโจนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับแมนมณีวันลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดฝากไว้น้ำ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแล้วก็จะมีผลงานเพลงใหม่เร็วๆนี้กับค่ายเพลงนะครับในนามของสาวน้อยแพงเราขอบคุณทุกกำลังใจครับส่งให้สำหรับศิลปินเทพ
สุขหลายๆกายกองทวีเพิ่มสุขกว่าเดิมหลายเท่าทั้งสุขใจทุกทาน ขึ้นให้แน่ ให้เงินแม่นมาแล้วบอกสิเนาะอ่ะแล้วสั่นก็เอาซ้ำนี่ล่ะนะครับขอบคุณในน้ำใจนะขอบคุณ
สุดยอดนะครับพี่แมนมณีวันนะครับ
ทุกกำลังใจจาก ค่ายเพลง
หลายคนได้เห็นการแถลงข่าวมือนี้แล้วนะพี่น้องครับสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง 100% แล้วนะครับ สังกัดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรแพงฝากเมืองแย่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ วันที่17นี้นะครับจะปล่อยเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนมองแม่นอายเวอร์ชั่นของพี่แมนมณีวัน นะครับแล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับหลังจากเมื่อแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่3เพลงรวดเลยครับจากค่ายเพลงเราฝากพี่น้องสนับสนุนซอยแช่ซอยเชียร์ซอยกันนะครับให้ติดหนึ่งมาแรงให้เป็นครองใจของพี่น้องอีกตื่นเต้นมากครับเข้าสู่วงการอีกรอบครับ
โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเนาะ
หลังจากว่าง
ห่างหายไปโดนเติบ
ซัวสีอ้อยขึ้นมาได้เนี่ย
ครับครับ
นะครับ
แมนครับอุ๋งอิงออกมาจากคอกงัวอันนี้ออกมาจากคอกคุ้ยครับนี่
โว้ยกับคนละอย่างน้องอุ้งอิงร้านอยู่ข้างคอกไว้แต่นี่คุ้ยราคาเป็น10 ล้านหมดละ
เราหายไป 3-4 ปีพี่น้องครับไปเลี้ยงคุ้ยคุ้ยไงวะไอ้
ครับท่านผู้ใด โอ้ย
คุ้ยไอ้ไงวะ
ต้องให้พี่น้องมาจับเบิ้งครับ
บ่แมนพอพันนั่นแหม่พอพันนั่นแหม่
เออ
โอ้ยใหญ่เติบอยู่เลยครับใหญ่เติบ
ใหญ่เติบอยู่
คุ้ยไอ้แม่นบักไง
ชื่ออะไรพี่แมนชื่ออะไรพี่เผื่อพี่น้องแฟนเกษตรกร
กล้วย พ่อพันธุ์ชื่อขุนไกรนะครับ
เมื่อวานเมื่อก่อนได้แชมป์เนาะ
ได้แชมป์ได้แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานกรมสมเด็จพระเทพนะครับที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ครับ
ถ้าใครอยากได้น้ำเชื้อพี่แมน
เอาน้ำเสื้อบอสโจไปก่อนนะครับ
อันนี้คุยดอนอันนี้คุยดอน
อ่ะบ่บอกอย่างกันหลาย
ครับผม
แมนครับเอาครับผลงานเพลงเก่าๆที่พี่น้องยังจำได้ครับกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ นี่ครับ
เลยมาบ่หอดนะครับมันแน่นเนาะคนหลายโพดว้ายแต่ว่าหลายก็ดีกันสิดีนะครับ
สุดยอดครับถือว่ามาส่งไทยสาวน้อยของรอบนี้
ครับ
ครับฝากไว้ในวันที่ 17 ครับขอกำลังใจคนละแชร์คนละเชียร์ครับ
กับการ cover เพลง
cover ไม่เป็น cover ดอกสงสัยเราสิเป็นต้นฉบับครับเพลงนี้คือเราครับ
ขอลองคือกว่า
cover ครับ cover ครับ
ครับเวอร์ชันของพี่แมนนะครับกับผลงานเพลงนี้ครับยืนหนึ่งแม่นเขา